ในที่สุดก็ถึงเวลาต้องเข้าผ่าตัดจะมีบุรุษพยาบาลมาเข็นพาไปคนจะไปผ่าตัดก็จะละลื่นแบบนี้ว่ากลัวไหมกลัวอยู่นะนั้นก็เตรียมตัวขึ้นลิฟต์ไปห้องเชือดได้เลยรถเข็นนี้นั่งสบายขึ้นมากก่อนก้นใหญ่จนล้นออกมาเลยตอนนี้เชอรี่ก็นั่งอยู่หน้าห้องเชือดแล้วอ่านว่าห้องผ่าตัดผ่านประตูนี้ไปก็จะเห็นบันไดตระหง่านอยู่กลางห้องเราจะต้องขึ้นบันไดไปขึ้นเตียง
ก็ ไป ถาม ก็ จาก แต่ เมื่อเลย แล้ว ห้องนี้ ก็ ตั้ง ซึ่ง เพื่อ คือตอนแรกมีแต่บันได
คิดในใจกูต้องขึ้นบันไดนี้เหรอ
นี่มันคือบันไดไปสู่ความตาย
แล้วสักพักเขาถึงจะเข็นเตียงมานานก็ได้เข้าห้องผ่าตัดผ่าตัดขาวสะอาดมาก
ต่อไม่ ไอห้อง แต่ก็น่ากลัวแล้วก็วุ่นวายมาก
พยาบาลเป็นสิบคนหนึ่งรัดขาให้กางแขนซ้ายวัดความดันขวาตดขึ้นหัวใจเอาอะไรไม่รู้มาแปะแปะตามตัว
แล้วเขาก็ แขน แขน เขาไอ แล้วพยาบาลอีกคน
เขาเอาผ้าเขียวๆมาวางตรงที่จะผ่าตัดรูไว้สำหรับผ่าตัดพยาบาลก็เอาออกซิเจนมาให้หายใจให้หายใจเข้าไปลึกๆไปหายใจมาก็รู้สึกง่วงคือเห็นควันควันออกมาจากสายอีกทีมีพยาบาลมาบอกว่าตอนนี้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วสักพักเขาก็เข็นเรากลับห้องดีที่ห้องผ่าตัดอยู่ตึกเดียวกันรู้สึกถึงความกระแทก
เว้น แล้วพยาบาล บอก หายใจ ภาพสุดท้าย ก็รู้ บอก แล้ว โชค เพราะ โคตรเจ็บเลย
ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บแค่แผลมันเจ็บแผลแล้วร้าวไปถึงท้องไปถึงด้านหลังระบมไปหมดทรมานมากก็กินได้แค่ยาแก้ปวดคืออยู่ในอารมณ์เบลอยาดีๆจริงๆก็เที่ยงคืนเดี๋ยวเชอรี่เปิดแผลให้ดูหมอบอกว่าแผลจะยาวประมาณสิบเซนการผ่าตัดตรงหน้าท้องครั้งแรกที่สงสัยว่าเชอรี่ไปตัดกระเพาะมาให้ดูเลยว่ามีแค่แผลเดียวเชอรี่ก็ตัดถุงน้ำดีออกไปเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่อยู่ในถุงคือนิ่วในถุงน้ำดีทำให้เชอรี่ปวดท้องมานานกว่ายี่สิบปีเราเลิกกันแล้วนะ
แผล ร้าว มัน ทอ แต่ แล้วคือ ตื่น เห็น นี่คือ แรก เปิด ตอนนี้ และ นอน ที่ที่ วันนี้